โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FECTALAC วันนี้ก็อยู่กันในเกม Garena Free Fire เช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้ไปเล่นด่านด่านหนึ่งมานะครับ แล้วก็มีใครก็ไม่รู้ท้าผมแบบ1-1เปล่า แต่ไม่ใช่1-1แค่คนเดียวนะครับ คือแบบเข้ามา2คนมาท้าผม1คนนะครับ ผมก็บอกว่าถ้าคุณลุมผมยังไงผมก็แพ้ ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะชนะพวกคุณได้หรอก ผมไม่ใช่นักแข่งหรือ pro player อะไร ที่จะมีฝีมือขนาดนั้น เขาเลยบอกงั้นได้1-1เลย มา วันนี้ผมก็จะจัดให้เขาดูหน่อยละกัน ผมบอกเลยถ้า1-1ผมไม่แพ้หรอก แต่ถ้ารุมผมยังไงผมก็แพ้แน่นอนทุกคนเลย มา <coughs> อยู่ใสเอ้ย เอ้ย เมื่อกี้เห็นตัวอยู่เลยหายไปไหนหรือวะ ทำไมต้องแอบกันด้วยอะครับ โอ้ จบแล้ว อ้าว มันไปเก็บ airdrop ตอนไหน อ๋อ อยู่นี่เหรอ อยู่นี่เหรอจ๊ะ จะเอาเคียวฟันพี่เหรอจ๊ะน้อง คิดผิด คิดไม่ได้นะจ๊ะ เฮ้ย นั่งยองๆทำไมจ๊ะ เปิด scope เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> เปิด scope เฉย <laughs> เปิด อะไรเขาเรียกนะ ไอตัวโรนโดเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะจำไม่ได้อ่ะ โอ้ย จำชื่อตัวโรนโดไม่ได้เฉยเลยอ่ะ ไม่เป็นไรก็ชนะแล้วครับนั้นๆพอดีว่าชนะง่ายเกินน่ะ ใช้แม็ก7เลยละกัน ขอแบบ40ได้ไหมอ่ะ อยาก40จังเลยอ่ะครับ จะได้จบไวๆ เบื่อพวกที่แบบ ชอบมาท้า ทำไมต้องท้ากันด้วย เราก็ไปเล่นด้วยสันติวิทยานี่ว่าทำไม นายต้องมาท้าเราด้วย ก็คือคนที่ท้ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับผมนะครับ แล้วคือแบบผมแบกทีมนะครับทุกคน แบกทีมแล้วเป็นฝ่ายที่จะชนะ แล้วเขามาท้าผมเฉยเลย ผมก็ไม่เข้าใจ เล่นเป็นปะเนี่ย ถามหน่อยสิ เนี่ย 2-0แล้วเนี่ย แทบไม่ต้องทำอะไรเลยทุกคน ผมบอกเลยว่าผมแทบไม่ต้องทำอะไรอ่ะ แป๊บเดียวแค่ 2-0แล้วอ่ะ งงปะ ถ้า ท้ามาแล้วเล่นไม่เก่งขนาดนี้ไม่ต้องท้านะ บอกก่อน ไม่เข้าใจจริงๆ ทำไมชอบท้ากันนะ คือแบบเราไม่ได้แอคหรือไม่ได้อะไร ไม่ได้ซ้ำศพพวกนายเลย พวกนายก็มาท้าเราเฉยเลย พวกนายอิจฉาแล้วเหรอที่เราได้ MVP อ่ะ ฮะ ถามหน่อยสิ เราเป็นตัวแบกทีมเราผิดเหรอจ๊ะ เอาง่ายๆ เราจะไม่พูดมากถ้านายชนะเรา ถ้าชนะสักตาเดียวก็ไม่ถือว่าชนะนะครับ ฟุก เข้าใจไหม ต้องชนะ4ตานะครับ เกมนะต้องชนะ4ตาครับ จึงจะถือว่าชนะผม ถ้าชนะตาเดียวไม่ถือว่าชนะนะครับ แต่ถ้า2ตาขึ้นไปนี่ถือว่ามีฝีมืออยู่ แต่ถ้าชนะตาเดียวผมบอกเลย คุณคือฟุกนะครับ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะชนะผมได้หรอก ผมพูดแค่นี้แหละ ผมจะเล่นเต็มที่ นอกจากผมจะพลาดเอง <laughs> ใช่ไหมทุกคนนอกจากเราจะพลาดเองอะ โอ้ย อยู่ไหนเออสายยิงเรียกแล้วเนี่ยอ๋ออยู่นี่เหรอจ๊ะอยู่นี่เหรอจ๊ะโอ้ยเจ็บนะน่ะ damage 3439เจ็บนะจ๊ะ เอาก่อน ยิงโดนหรือเปล่าถามหน่อยสิยิงโดนหรือเปล่าจ๊ะอัดตัวรัวๆ3-0แล้วนะ บอกก่อน ทำไมมันง่ายขนาดนี้ครับ ง่ายเกินไปเปล่าทุกคนเอ้ย เล่นไปเล่นมาง่วงนอนแล้วเนี่ย ทำไมมันง่วงนอนง่ายจังเลยคือแบบไม่ตึงเลยไม่ตึงจนทำให้ตาผมสว่างเลยอะครับ คือแบบ <sighs> จะพูดว่าไงดีอะ เอาตึงๆกว่านี้ได้ไหมขอร้องละขอตึงๆกว่านี้จ้ะ ขอจบเลยแล้วกันพอดีว่าอีกคนรออยู่ใช่ไหม คนนี้ก็ฝีมือไม่ค่อยเท่าไหร่อีกคนก็น่าจะ งั้นๆว่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าอีกคนอาจจะตึงก็ได้ คนนี้อาจจะไม่ตึงอะอาจจะเอาแบบว่าคนไม่ตึงมาเจอกับผมก่อนแล้วอีกคนผมอาจจะแพ้ก็ได้ใช่ไหมทุกคน แต่คือแบบผมไม่อ่อยให้หรอกไม่ว่าจะคนนี้หรือคนต่อไปอะ ไงผมก็ไม่อ่อยแน่นอนมา เอาหน่อยดิวะแล้วมึงไปแอบไหนวะเนี่ย เฮ้ยกูยิงเรียกแล้วเนี่ยมึงอยู่ไหนอะคน เฮ้ยอยู่ไหนกันเหรอจ๊ะอ๋ออยู่บนนี้เหรอจ๊ะ เดี๋ยวผมจะรอเล็งหัวนะทุกคน โผล่ขึ้นมาสิจ๊ะโผล่ขึ้นมาแล้วเหรอปุ้ง กูแตกเอง <laughs> ทุกคนเอ้ยยึดเคปาดคอด้วยโหแต่งชุดอย่างเท่เลยแต่เล่นโคตรกากอะคิดเอาแต่งชุดเท่ขนาดนี้แต่เล่นกากเกินไปเปล่าครับ ฮะ เมื่อกี้โอ้โห damage ผมเบาว่ะวะฟาร์มาสกูเข้าหัวที่19โอ้โห damage ยังเบา จบแล้ว โหซ่ามือไวกว่าเขาอีกเห็นไหมทุกคนผมยิงโดนหัวเขาแต่กูตายเฉยคือมือไวกว่าเสี้ยววิจริงๆมือผมอะบอกเลย ไม่มีใครมือไวกว่าผมแน่นอน แต่ผมไม่ใช่สายยิงหัวนะขึ้นมาบนนี้เหรอจ๊ะขึ้นมาบนนี้เหรอจ๊ะปุกปุกปุกแตกนะแตกนะไม่ตั้งนะว่าแตกนะอุ้ย ไปไหนเหรอจ๊ะอุ้ยกระโดดลงล่างเหรอกระโดดลงล่างแล้วเหรอจ๊ะ เราจะกระโดดลงได้ไหมวะทุกคนเรากระโดดลงได้โอเคลงได้ตามเลยกันอยู่ในน้ำก็ไม่พ้นค่าสิจ๊ะบอกเลยจังหวะนี้ <sighs> ชนะแล้วเหรอ มาทุกคน เข้าสู่ช่วง คนที่สองแล้วนะครับคนเมื่อกี้ พูดคุยกันนิดหน่อยนะครับที่ผมไม่อาจคิดในการพูดคุยคือว่ามันจะได้ยินเสียงผมอย่างเดียวนะครับเสียงนู้นเสียงฝั่งตรงข้ามมันจะไม่ได้ยิน ก็คือผมอัดในโทรศัพท์อะไรผมไม่ได้อัดในคอมถ้าอัดในคอมมันอาจจะได้ยินเสียงฝ่ายตรงข้ามนะครับ แต่ถ้าอัดในโทรศัพท์มันไม่ได้ยินเสียงฝ่ายตรงข้ามก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่านี่คือคนที่สองนะครับ คนแรกเขายอมแพ้เราไปแล้ว คือเราชนะด้วยสกอร์ 4-1 นะครับ เขานับถือในการ เล่นของเรานะครับ แต่คนนี้เขาบอก ไม่เอาเป็นว่าไปดูเกมกันเลยดีกว่าทุกคน เราจะไม่พูดมากละ อยู่นี่หรอ ทุกคนคอยดูนะ ผมบอกเลย มุมนี้ผมถนัด ยังไงเหรอ ทุกคนคอยดูนะ หัว คอยดูแล้วกันว่าจะหัวอย่างที่ผมพูดจริงไหมคอยดูนะโอ้ยเจ็บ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  กูเจ็บเด้อ เจ็บจังเลย คอยดูนะทุกคน เฮ้ย มันปาระเบิดโดนด้วยเหรอ โอเค นึกว่าจะไม่รอดแล้วผมอะ <laughs> เมื่อกี้นึกว่าจะปาระเบิดข้ามมาตรงนี้เฉยเลย ทุกคนคอยดู ไม่เกินเสี้ยววิหัวแน่นอน ปุ้ง ผมบอกแล้ว <sighs> ท้าใครไม่ท้ามาท้ากูคิดเอา บอกแล้วนะ พี่ไม่อ่อยให้นะจ๊ะนอนๆ มันท้าพี่ขนาดเนี้ย พี่ไม่อ่อยให้พวกน้อนนะจ๊ะ โอ้ยเล่นปืนอะไรดี ปืนทอมสันดีวะ หรือลูกซองชาร์จดี ไม่เอาดีกว่าเอา MP5 นี่แหละ แต่ผมกลัวเวลาเล่นปืนลูกทีไรแม่งใช้ปืนลูกซองชาร์จ ใช่ไหมทุกคน แม่งใช้ปืนลูกซองชาร์จแล้วแม่งยิงปุ้งนัดเดียวกูแตกกูงงเลย กูลูดตัวอยู่แท้ๆยังตายคิดเอา ผมก็ไม่เข้าใจอ่ะทำไมต้องเจอแบบนี้ด้วย <laughs> ไม่เป็นไร ฝั่งเขาวิ่งไปนู่นแล้วเหรอจ๊ะ วิ่งไปนู่นแล้วเหรอ ไม่เก็บ airdrop เหรอโอ้ เก็บไม่รอเลยอ่ะ ขอเก็บด้วยได้ไหมโอ้ยโอ้ย วิ่งไปไหนล่ะจ๊ะวิ่งหนีทำไมอ่ะ เราสาวรีบมาหาเลยเนี่ย โอ้โห อยู่ชั้นสองชั้นสองนายอย่ากระโดดลง กระโดดลงเฉยเลยอ่ะจ้ะ ไปนู่นเหรอ ไปนู่นเหรอ เราก็วนมาฝั่งนี้ดิ <laughs> แล้วก็วนมาฝั่งนี้ เอ้ย เจอแล้วเหรอ เจอแล้วเหรอ อาจารย์เล่นซ่อนแอบกันทำไมเนี่ย ถามหน่อย ฮะ เล่นซ่อนแอบกับกูเพื่อ มึงอยากเล่นซ่อนแอบกับมึงเลย <laughs> จะเปิด scope อีกแล้วทุกคน ผมจำชื่อไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ กวาดตัวรัวๆเลยนะ <sighs> ไม่ว่างจริงๆหรือ <laughs> โอ้ย เอาปืนระยะไกลมั่งดีกว่าปะ ผมว่าผมจะเอาปืนระยะไกลมั่งดีกว่า เล่น AWMY เลยดีกว่าจังหวะเนี้ย โอ้ซื้อเกราะไม่ได้วะ นึกว่าซื้อเกราะได้เลยซื้อปืน AWM จบแล้วครับจังหวะนี้ ตอนนี้กูว่าแพ้เชื่อผมป่ะ ทุกคนตอนนี้ผมว่าแพ้ว่ะแพ้ไงเหรอคือแบบ ผมเล่น snipe ไม่เป็นลืมคิดไปกูซื้อมาลืมคิดอ่ะทุกคนเล่น snipe ไม่เป็น ทำไงดีเนี่ย ไม่เป็นไรครับ เอาหน่อยดิวะ ถึงเล่น snipe ไม่เป็นก็มี MP5 อยู่ ที่ไหนอะจ๊ะเอ้ยเอ้ยอยู่นี่ไงมันยืนนิ่งมันยืนนิ่งทุกคนมันยืนนิ่ง ยืนนิ่งเหรอจ๊ะ ขอยิงหัวหน่อยละกันโอ้ยมันวิ่งไปแล้วทุกคนวิ่งไปแล้วมันถือปืนลูกซองชาร์จ มันทำเป็นยืนนิ่งทุกคนเอ้ยแล้วมันก็แบบทำให้ผมหลงกลนะเข้าใจใช่ไหม ทำให้ผมหลงกลให้ผมตายใจไง จบแล้ว ไม่งั้น 3-0 แล้วเนี่ย คือแบบต้องให้เขาตีไข่แตกทุกคนเลยมันไม่ใช่เว้ย ทำไมต้องให้เขาแบบมีสกอร์ด้วยวะ ถามหน่อยสิ มันไม่ได้อยู่ที่ผมทุกคนมันอยู่ที่ตัวละคร <laughs> เล่นไม่ดีโทษตัวละครไว้ก่อน <laughs> ไม่ เอาหน่อยดิวะให้เขาแค่นี้แหละ ตอนนี้เราจะไม่พลาดเฮ้ย บอกหน่อยว่าเราจะไม่พลาด เราต้องตึง ตึงโคตรๆอ่ะบอกเลยครับจังหวะเนี้ย ไม่มีใครไหวอ่ะตาเนี้ยบอกเลย เอาหน่อยดิวะ โอ้ จะซ่อนแอบกันไปถึงไหนเนี่ยวิ่งยนมากับที่มึงแล้วเนี่ยโอ้ยเอ้ยเจอแล้วตั้งไอ้วอแดงอยู่นั่นแหละจ๊ะ เห็นผมไหมจ๊ะถามหน่อยสิ เก็บระดับแล้วเห็นผมไหมจ๊ะ ไม่เห็นเหรอจ๊ะ เฮ้ยทุกคนอยู่หลังไอวอลเขาบอกว่า เดี๋ยวเราย่องๆไปหลังไอวอลกันทุกคน ผมว่าเขาน่าจะอยู่หลังไอวอลนะถ้าไม่อยู่หลังไอวอลแล้วเขาจะไปไหนด้วยคือแบบไปไวขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห ทิ้ง AWMY ให้กูด้วยทุกคนคิดเอาผมแบบตรงนี้ มีใครไหมอ๋อ กูโดนยิงหัวจากไหนอะทุกคน โอ้โห มันอยู่บนนี้โอ้ ทุกคนเอ้ย 2-2แล้วว่ะเยสคนนี้ตึงนะเนี่ย ตึงในการลักหลอยผมก็ว่าตึงนะไม่ว่าจะสายหลอยหรือแบบสายบวกตรงๆอะถ้าเขาแบบ ชนะเราได้คือแบบเขาตึงกว่าเอาง่ายๆอะ เขามี step ในการเล่นของเขาเข้าใจใช่ปะแต่นี้ยังสกอร์ยัง 2-2 อยู่เลยนะจ๊ะ ยังไม่ถือว่าชนะนะจ๊ะบอกก่อน เดี๋ยวมันจะบอกว่า FECTALAC อ่อนหรือเปล่าวะไม่อ่อนนะจ๊ะแต่เมื่อกี้สองตาเมื่อกี้บอกเลยว่ากูพลาดล้วนๆ <laughs> จะหาว่ากูอ่อนก็ได้ แต่กูว่ากูไม่อ่อนหรอกกูพลาดล้วนๆสองตาเมื่อกี้ อะไรกับเขาอ่ะทุกคนเอ้ยทำไงดีเนี่ย airdrop ลงมาแล้วจ้าเฮ้ยเฮ้ย2 ขีดด้วยจ้าบอกเลย2 ขีดได้เหรอจ้าจังหวะนี้ แล้วมันอยู่ไหนวะทุกคน ทำไมผมไม่เห็นวะ โอ้ย เหมือนจะได้ยินเสียงแต่กูก็ไม่เห็น เหมือนจะได้ยินเสียงนะครับ แต่ก็ไม่เห็นว่าเขาอยู่ไหนอยู่บนนี้แน่นอน น่าจะอยู่บนนี้นะครับเพราะเสียงเหมือนอยู่ใกล้ๆทุกคนนะ ผมว่าน่าจะอยู่แถวนี้แหละ วันนี้หรือเปล่านะ ไม่ใช่ขึ้นไปปุ้งลูกซองเข้าหัวไม่เอาเด้อ <laughs> อย่าเด้อครับ ตอนนี้ต้องชนะเด้อ ใส่เลย ยิงเรียกเลยกันอ๋ออยู่บนนี้เหรอจ๊ะอยู่บนนี้ก็อัดตัวรัวๆเลยสิโอ้โห ไม่ทันเล็งปืน Barrett หรือเปล่าฮะถามหน่อยสิไม่ทันเล็งปืน Barrett หรือเปล่าแพ้เลยอ่ะโอ้โห แพ้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะถามหน่อยสิ ไม่แพ้เลยเหรอบอกเลยตานี้เอาจริงละ ทุกคนคือแบบ เราพลาดมา2 ตาแล้วตานี้เราต้องไม่พลาดเว้ย ถือว่าเป็นรอบตัดสินแล้วเราต้องเอาจริงหน่อยดิวะใช่ไหม คือแบบเราจะมาอ่อนให้เขามันไม่ใช่ อย่างนี้มันก็ไม่ถูกปะ ตาสุดท้ายเราจะขึ้นบนนี้แหละถ้าเขาขึ้นมาก็คือแบบเผชิญหน้ากันเลย เอาหน่อยวะไม่ว่าจะเป็นสายลอยหรือสายเผชิญหน้าผมก็สู้หมดอะจังหวะเนี้ย คือแบบว่า พวกคุณมันแบบ ไม่ถึงฝีมือผมอะเข้าใจใช่ไหม ถึงผมจะไม่ใช่คนที่เล่นเก่งที่สุดในโลกแต่ผมก็ว่าผมมีฝีมือพอที่จะแบบ ไม่โดนแบบ ดูถูกอย่างพวกคุณครับแค่นี้แหละมึงมัวแต่เก็บนักหรอฮะถามหน่อยสิ เก็บมากก็แพ้กูไปซะไอ้โง่